ยอดวายร้ายไร้เทียมทานตอนที่ สามสิบเก้า ถึงตอนที่ สี่สิบสอง เฮ้อเฮ้อเจ้านี่คุกเข่าได้เก่งมากเลยนะ ข้าไม่สามารถควบคุมร่างกายของข้าได้ ข้าคือปีศาจสวรรค์ซึ่งเป็นนายของปีศาจทั้งมวลตราบใดที่เจ้ายังเป็นปีศาจเจ้านั้นจะต้องจำนนต่อข้าโดยไม่มีทางเลือก พูดมาว่าเจ้าเป็นใครกันเหตุใดเจ้าถึงต้องการที่จะสังหารข้า ข้าคือเทวทูตศักดิ์สิทธิ์ของคริสตจักรชินเหลินและข้าได้ยังมาดินแดนรกร้างทั้งสี่เพื่อสังหารการกลับชาติมาเกิดของปีศาจสวรรค์ ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอความตั้งใจของศาสนจักรนั้นต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นเมื่อหลายพันปีก่อนบรรพบุรุษของศาสนจักรได้ห้ำหั่นเพื่อผนึกปีศาจสวรรค์และได้ก่อตั้งศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหลังจากเวลาผ่านไปนานนับพันปีศาสนจักรได้ควบคุมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดและสี่ดินแดนรกร้างภารกิจของศาสนจักรคือการหยุดยั้งการกลับชาติมาเกิดของปีศาจสวรรค์ตลอด หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาเราได้สังหารปีศาจสวรรค์ที่เกิดใหม่ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวในขณะเดียวกันเพื่อลดโอกาสในการฟื้นฟูของปีศาจสวรรค์ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ก่อตั้งนิกายหลายนิกายเพื่อสังหารปีศาจและให้เผ่าปีศาจนั้นหมดไปปีศาจในวันนั้นได้กลายเป็นหนูที่อาศัยอยู่ตามถนนเท่านั้นมีแต่คนที่ต้องการที่จะไล่ล่าในตอนนี้เผ่าพันธุ์ปีศาจเหลือเพียงไม่กี่หมื่นที่อาศัยอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หมายความว่าเจ้ากำลังจะไล่ล่าและฆ่าปีศาจทุกหนทุกแห่งสินะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเจ้าผนึกปีศาจสวรรค์อย่างนั้นสินะเจ้ากล้าที่จะทำกับพวกข้าแบบนี้ ข้าสามารถควบคุมตนเองได้แล้ว เจ้าน่ะจัดการข้าไม่ได้หรอกนะข้าจะให้โอกาสเจ้าให้ข้าได้เห็นพลังของศาสนจักรหน่อย อย่างที่คิดไว้เช่นเดียวกับข้อความศักดิ์สิทธิ์ที่ได้บอกไว้ว่าปีศาจสวรรค์นั้นเป็นคนที่หยิ่งยโสเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือปีศาจความเย่อหยิ่งยโสนั้นจะนำพาทุกสิ่งไปสู่ความล้มเหลวเท่านั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นได้เตรียมการมานานแค่ไหนในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมาเพื่อป้องกันการฟื้นคืนชีพของปีศาจสวรรค์นะข้าจะให้เจ้าได้เห็นมันเอง ทั้งหมดนั้นมันสมบัติชั้นยอดสินะเจ้านี่ค่อนข้างรวยไม่เบาเลยนะ แม้ว่าพวกเราจะผนึกปีศาจสวรรค์สำเร็จแล้วก็ตามแต่ศาสนจักรนั้นไม่เคยหย่อนยานใน หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาสาวกของศาสนจักรมักจะมอบสมบัติที่ดีที่สุดให้กับเราอย่างไม่ละทิ้งนิกายหลักทั้งหมดยังเสนอสมบัติและโอสถที่ดีที่สุดให้แก่ศาสนจักรทุกปีสมบัติทั้งหมดนี้ถูกเก็บมาไว้เพื่อวันนี้เจ้ารู้สึกไหมว่าสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เต็มไปด้วยความปรารถนาที่อยากจะสังหารและกำจัดปีศาจสวรรค์เช่นเจ้าเจ้ากล้าที่จะหลับในขณะที่ข้ายังพูดอยู่อย่างนั้นเหรอ เออนี่เจ้าพูดเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอพวกเรามาเริ่มกันเลยไหม ถ้าอย่างนั้นก็ตามที่เจ้าต้องการ เป็นอะไรไปล่ะใช้พลังทั้งหมดของเจ้าสิถ้าหากว่าเจ้ายังเหลืออะไรอยู่ ในตอนนี้นั้น นี่เจ้าหลบสิ่งนั้นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ พลังเก้าปีศาจสวรรค์ก็ถูกผนึกไว้หมดแล้ว ความสามารถในการตรวจจับอันตรายของเจ้าก็ต้องถูกปิดผนึกไว้ด้วยสิ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการจัดการกับเจ้านะมันคงจะเป็นเรื่องยากมากถ้าหากว่าข้าไม่มีความสามารถในการตรวจจับเพื่อให้ข้าสามารถตอบสนองต่อการโจมตีของเขาได้ข้าจะต้องรวบรวมสมาธิของร่างกายนี้สำหรับสิ่งนี้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่มากหรอกนะ มันยังไม่หมดหรอกนะ เจ้านั้นยังอ่อนหัดมากนะแต่ดูเหมือนว่าเจ้ายังมีบางอย่างอยู่สินะ การโจมตีนั้นนะเป็นการคำนวณที่ผิดแล้วล่ะเพราะว่าการโจมตีด้วยดาบนะไม่ได้ผลกับข้าหรอกนะเจ้านะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นตราบใดที่ข้ายังโจมตีเจ้าต่อไปไม่ช้าก็เร็วข้าจะ โอ้ดาบมันไม่ได้ผลกับเจ้าสินะถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณเจ้าเลยนะข้าจะได้ใช้การโจมตีดั้งเดิมที่สุดเท่าที่เคยมีมา หากเจ้ามีอะไรอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าควรพูดในตอนนี้ ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์จะได้รับชัยชนะ อะไรกันน่ะเขาคิดจะระเบิดวิญญาณของตัวเองจริงๆอย่างนั้นเหรอ เจ้าระเบิดจิตสำนึกแห่งสวรรค์ของเจ้าออกเป็นสามวิญญาณและเจ็ดพลังลมปราณเพื่อที่เจ้าจะหลบหนีสินะถึงขนาดยอมตัดหางของตนเองเพื่อหลบหนีก็ฉลาดไม่เบานะแต่น่าเสียดายที่เจ้านั้นดันมาพบกับข้าแปลกยิ่งนะเหตุใดจึงมีวิญญาณที่หายไปแต่ช่างมันเถอะมันก็ไม่ต่างกันมากอยู่ดีฮ่าฮ่าช่างเป็นความรู้สึกที่ดียิ่งนะพลังงานของเทวทูตสวรรค์ตัวนี้มีคุณภาพสูงเลยทีเดียวแต่รสชาติของมันช่างแย่ยิ่งนักเฮ้อดูเหมือนจะมีอาหารจานร้อนอยู่ ข้าก็ไม่ได้ลิ้มลองผู้ฝึกตนสตรีมานานกว่าพันปีแล้วถ้าอย่างนั้นขอข้าลองหน่อยก็แล้วกัน เฮ้อเจ้าร่างกายนี่คิดต่อต้านข้าอย่างนั้นเหรอสหายเจ้าหวงแม่นาคนนี้อย่างนั้นเหรอแต่ว่าสิ่งที่เจ้าทำตอนนี้น่ะมันสายเกินไปแล้วล่ะ ลุกขึ้นเถิดผู้สาปแช่งแห่งแผ่นดินและโลกยืนหยุดนักโทษแห่งความหิวโหยเหตุผลที่ฟ้าร้องในปล่องภูเขาไฟนั่นคือจุดจบของการปะทุจากอดีตเรามาล้างกระดานชนวนล้างฝูงทาสกันเถอะ เออเพลงนี้มันทำให้ข้าปวดหัวยิ่งนัก ยืนขึ้นยืนขึ้นโลกจะเปลี่ยนฐานเราไม่เป็นอะไรขอเป็นทุกอย่าง โถ่เว้ยตอนนี้เจ้าชนะแล้วก็ได้ ในที่สุด ชิง ชิงชาน ชิงชาน อดทนไว้ก่อนนะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาล่ะครับ นี่ก็อุตส่าห์ดองไว้ สี่ ตอนนะครับ แต่ยังทำได้แค่ หก นาทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสั้นไปไหนนะครับ เรื่องนี้ หนึ่ง ตอนนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น สอง ตอนเท่ากับ หนึ่ง ตอนดีกว่านะครับ จะเรียกว่า หนึ่ง ตอน หนึ่ง ตอนเลย นี่ก็ล่อไปละ สี่ ตอนของจีนนะ จีนเขาก็บ่นเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนเขียนเขียนตอนนึงสั้นมากอ่านแป๊บนึงก็จบแล้ว ผมก็เลยดองเรื่องนี้ไว้ สี่ ตอนแล้วทำทีเดียวนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ยังสั้นอยู่ดี แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงค่อยกลับมาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ